สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม เอ่อ Minecraft นะครับ และในวันนี้นะครับ เราอ๋อกิน Baked Potato ไปนะครับเมื่อกี้ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำสิ่งอัศจรรย์ใจกันนะครับ นั่นก็คือเครื่องแจกอาหารนั่นเองนะครับ หลายๆคนมันคงจะสงสัยว่าผมจะทำสไตล์ไหน ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องมี cobblestone นะฮะ เนี่ยนะ cobblestone นะฮะ อุ้ยเพลง เฮ้ยหลอนนะเนี่ย นะครับ เครื่องแจกอาหารนะครับ เราก็จะมายังไงอะทำ cobblestone กันนะฮะ แล้วอีกอย่างที่เราต้องมีคือ คืออะไรเอ่ย ใช่แล้ว redstone นั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะฮะ redstone ของเราจะได้ใช้กันแล้ว หยิบมาหนึ่งบล็อก เอ้ยเอ้ยไม่ต้องอะไรนี่วะ เราจะเอาเศษ redstone ที่เหลือนะครับ มาใช้นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปแบบว่าไปสร้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ ปิดได้เลยนะครับ ปิดทีวีนะครับ มันกวนดีจริงๆนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เรามากันต่อนะครับ เราเอา redstone ออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะหยิบขึ้นมาใช้นะฮะสำหรับ redstone นะฮะ เราจะเอามาทำ dispenser นะฮะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้คือธนู ซึ่งผม craft เอาไว้เมื่อหลายคลิปก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อืม วิธีการ craft dispenser นะฮะ วิธีการ craft dispenser เราทำกันอย่างนี้นะฮะ ตบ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 เฮ้ยถูกปะวะ แล้วก็วาง redstone ปิ้งนะฮะ เราก็จะได้ dispenser มานะฮะ จึ๊บนะฮะ เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ นะครับ this สำหรับแต่ว่าแค่นี้มันไม่พอนะ เพราะอาหารเราเพราะอาหารเรามีหลายชนิดมากมายเหลือเกินนะฮะ เออ ต้องทำ stick เพิ่มอ่ะ ซึ่ง ซึ่งผมมีนี่ไง spruce spot เอ้ย spruce wood plank นะฮะ จึ๊บทำ stick ออกมาปึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่า นะฮะ สดชื่นนะ ไม่ใช่แล้ว ตึ๊บตึ๊บฮึบอึบอ่านะฮะ เป็นเครื่องแจกอาหารชั้นยอดนะฮะ เอ้ย ผมลืมลืม ลืมไอเส้นใหญ่นะฮะ เอามาให้หมดเลย ตุบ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 อ่านะฮะ จุบอืมอืมอืมอ่า ตุบนี่แน่เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะคราฟได้อีกสองอันนะฮะ ผมทำเครื่องแจกอาหารไว้ทั้งหมดสองชนิดนะฮะ คือขั้นแรกเราก็จะคือผมจะทำแบบเออเครื่องปั่นมันบดนะครับ แต่เอ้ยมันเผาสิโอ้โหนะฮะ ทำเครื่องปั่นมันเผานะครับอีกอันหนึงก็จะแจกขนมปังแล้วก็แจกแตงโมนั่นเองนะฮะ watermelon นะฮะ เอ้ยไม่ใช่แล้ว นะครับตอนนี้เอา redstone วางไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะได้ dispenser มาสามอันนะครับ ทีนี้ผมว่าน่าจะพอแล้วมั้ง นะครับ อ่าฮะพร้อมแล้ว ขั้นต่อไปนะฮะเราก็จะวางเราก็จะ craft button นะฮะ อ่าไว้ใช้สำหรับการ กดปุ่มเพื่อใส่อาหารนั่นเอง นะครับ และไอ้ทีนี้ไม้ผมหมดแล้วสิทำไงดี อ๋อเรามี oak wood อยู่อีกอันนึง จึ๊บตึ๊บออกมาแปรรูปซะ และทีนี้ก็จะจบอ่าออกมาแล้วนะฮะ นะครับตอนนี้เราก็จะออกเดินทางไปสำหรับ อะไรวะ โอ้ย ยังไงอะ หาที่เหมาะๆสำหรับการ วางวางของนะครับ อันนี้เป็น dispenser ชนิดง่ายๆนะครับเพื่อประหยัด redstone นั่นเองนะครับเพราะ redstone ผมเองก็ไม่ได้มีมากแต่อย่างใดเลย ถ้าสมมติว่าทางกลับบ้านนะฮะเราจะทำไว้ที่ทางกลับบ้านหนึ่งทางนะครับ สมมติเอาประมาณไหนดีเออใช่เราก็ทำบนสะพานก็ได้นี่นา นะฮะ ตึ๊บจึ๊บ นะฮะอันนี้คือสะพาน dispenser ของเรานะฮะ ทีนี้ผมก็จะเอา cobblestone มาวางเป็นบล็อกนะครับไม่รู้จะวางไปทำดอยอะไรนะฮะแต่ว่า นี่นะฮะ วาง dispenser ลงไปอย่างนี้ปุ๊บนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะวาง button นะฮะ จึ๊บ ทีนี้ผมจะลองใส่ redstone เข้าไปหนึ่งอันนะฮะแล้วเราก็ยิงกดออกมาปุ๊บ มันก็จะได้ออกมานะเป็นขั้นตอนวิธีทำง่ายๆนะฮะ ในที่นี้เออ ข้าวโตเพียบเลยนะฮะพี่น้อง แต่ว่าปัญหาคือโอ้ยโตเต็มแปลงนะครับหืมพอเหมาะกับการเก็บเกี่ยวเลยทีเดียวนะฮะ แล้วอีกอันนึงนะฮะเราจะเก็บเราจะเอามาวางไว้ตรงนี้นะฮะ วางไว้เลยปุ๊บนะฮะ อ่า นะฮะ สดชื่นเลยทีเดียว ทุย นะครับ อันนี้นะครับ วางไว้แล้วใช่ไหมฮะ อ่า และ dispenser อีกอันหนึ่ง ก็เอาไว้สำหรับ ตรงไหนดี เราจะวางไว้อย่างนี้นะฮะ วางไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะ อ่า บุ๊กเลย ไม่ใช่ วาง dispenser ปุ๊บ อ่า นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะ button นะฮะ จึ๊บปุ๊บ อ่าฮะ ทีนี้เราก็แค่เอาของมาใส่เท่านั้น เป็นไงล่ะฮะ ง่ายใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องมีกลไกอะไรมากมายเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำคือทำป้ายครับ ใช่ครับ ทำป้ายครับ วิธีการทำป้ายนะครับ วิธีการทำป้ายแบบนี้นะฮะ ก็ต้องใช้ไม้เช่นเคยนะฮะ ใช้ oak wood นะฮะ ที่ผมมีอยู่ครับเป็น wood plank นะฮะ วิธีการต่อไปก็คือเราก็จะวาง stick ไว้อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เติมตรงส่วนนี้ให้เต็ม ตุ๊บตุ๊บนะฮะ แล้วก็จะได้ไซส์มานะครับ ส่วน stick อีกอันนี้ก็จะเอาไปทำอะไรนะฮะ เอาไปทำดาบนั่นเองนะฮะ เอาไม่ดีกว่า นะครับ ตอนนี้เราได้ เอ้ย พี ซี App Store ออกไปดิ นะครับ อย่างที่ว่าไปนะฮะ ว่าเกมนี้ค่อนข้างจะหนุกนิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมเองก็ชอบมันเหลือเกินนะฮะ เราก็จะเอาป้ายมาปักไว้นะฮะ เพื่อให้รู้ว่าอันไหนคืออะไรนะฮะ เราจะใช้เฉพาะอาหารที่มีมากๆเท่านั้นนะฮะ อืม วางโอ๊กวูดไปตรงนี้ก่อนนะกันเนาะ ตึ๊บ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า เอ้ย เอา เอา กดผิดนะฮะ เฟลอย่างหนักนะฮะ เอ้า เนี่ย เอ้า อ๋อ วางไว้บนนี้ไม่ได้นะฮะ เราก็วางเอา cobblestone อีกอันหนึ่งมาวางไว้ตรงนี้นะฮะ ตึ๊บ เสร็จแล้วก็ใส่ซ้ายมาวาง แป๊บหนึ่งนะฮะ เอ้า นะฮะ เอ้า ลืมไปต้องเปลี่ยนเป็นอังกฤษ เปลี่ยนเป็นอังกฤษซะก่อนนะ เพื่อเป็นการเป็นภาษาทางการนะฮะ Bucket ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่านะ โป เตโต นะครับ อันนี้ไว้สำหรับใส่มันเผานั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะไปหาอีกแท่งหนึ่งกัน นะครับ ถามก่อนว่าผมทำอันนี้ไปทำไมนะ เพราะว่าผมเองก็ ทำไว้เพื่อทุ่นแรงนะครับ ตบ เอ้า เสีย pickaxe ฟรีนะฮะ วางไว้ เออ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  เม ลอน อ่า เรียบร้อยนะครับ ได้เมลอนมาแล้วนะ นี่ใส่เมลอนนะครับ ส่วนไออีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ อีกอันหนึ่งเราจะใส่ไว้ข้างบนนะครับ อันนี้ไว้เป็น อันนี้คือ ความจริงสะพานนี้ก็ไม่ได้ใช้ทำหาอะไรแล้วก็วางตรงนี้แม่งเลยนะฮะ อันนี้เป็น เอ้ยไม่ดีกว่า ถอดออกนะฮะ เอาไว้อยู่ข้างล่างเลยดีนะฮะ ดีแล้ว ขุด ขุดออกให้หมด ขุดมา เอา บอททอนผมอ๋อ อยู่ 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 ไม่ต้องกลัวนะฮะ อีเหี้ยแม่งจะมืดอีกแล้ว มึงจะมืดอะไรนักหนาเนี่ย ไอ้สัตว์ให้กูทำงานอะไรนิดนึงก็ไม่ได้เนาะ นะครับ วางไว้ตรงนี้ครับ อืม เสร็จแล้วก็ วาง dispenser ไว้ตรง นี้ ปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ โอเค ทีนี้เราวาง button ปึ๊บ นะฮะ อ่า ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เราจะวางใส่เป็น เออ ป้าย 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 อยู่นี่ ใส่เป็น bread นะครับ B R E D ถามก่อนทำไมต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่ามันจะไม่ จะได้ไม่สับสนกับระบบการเล่นที่ผมเล่นอยู่ เพราะผมเล่น แบบชื่อไอเทมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เออใช้ภาษาอังกฤษนะฮะ เพราะว่า ไหนๆเราก็จะเข้าสู่อาเซียนกันแล้วนะครับ หลายๆคนมาสงสัยกันนะฮะว่าอาเซียนมันคืออะไรนะฮะ ก็ อย่างที่ว่าไปนะ อาเซียนเป็นอะไรวะ เป็นประประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะ ซึ่งเป็นประชาคมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ละมั้งนะ ผมเองก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันแหละ แต่ผมก็ตอบไปตามน้ำนะครับ น้ำนี้น้ำในที่นี้ไม่ได้หมายถึงน้ำที่มันเป็นน้ำดื่มนะฮะ ไม่งั้นแล้วก็โอ้โห สดชื่นกันเลยทีเดียวนะฮะ นะครับ อาเซียนก็คือประชาคมเศรษฐกิจ <coughs> นะครับ โอ้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายซะด้วยนะฮะ อาเซียนนะครับ คือประชาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ ก็คือซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีประเทศไทยของเรานั่นเอง นะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เออ หลายๆคนก็คงจะรู้กันแล้วนะฮะว่าอาเซียนคืออะไรนะฮะ ถ้างั้นผมไม่ ผมไม่บอกเพิ่มนะฮะ โอเคนะ ขั้นตอนต่อไปที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้องไปเอา อาหารที่เราต้องการมาใส่ไว้ในกล่องนะฮะ พอป่าวะเนี่ย ถ้าไม่พอก็ชิบหายนะฮะ เพราะว่า คือมันเยอะเหลือเกินนะฮะ ตึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไม่พอนะฮะ สงสัยต้องทำเพิ่ม โอเคนะฮะ Baked Potato เราก็จะใส่ให้เต็มกล่องนะฮะ ผมขี้เกียจมานั่งทำใหม่นะบอกตรงๆ เพราะว่าผมเองไม่อยากเปลือง redstone ใช่ redstone เป็นแร่หายาก ผมไม่อยากเปลืองนะฮะ ตุบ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 นะฮะ อันนี้คือ Baked Potato ชุดแรกนะครับ มันจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ว่า เอ้ย ความจริงทำเป็น pressure plate ก็ได้ดีกว่า นะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ ระบบ เราทำระบบอีกระบบหนึ่งนะฮะ อืม ขนมปังนะฮะ สำหรับชุด Baked Potato ที่ผมถืออยู่ในกระเป๋านี้ ผมจะไม่ ผมจะไม่เอาไปใส่นะครับ เพราะถือว่าเป็นของใช้ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาขนมปังกันนะฮะ ขนมปังแสนอร่อยนะฮะ หลายๆคนมันคงจะสงสัยนะครับว่าผมดูท่าทางจะตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าผมเองก็หยุด หยุดยาวแล้ว ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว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  โปรแกรมชอบขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ผมว่ามีขนมปังเพิ่มอีก เอาขนมปังมา ขนมปัง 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 นี่ไง เฮ้ย ขนมปังมีแค่นี้เองเหรอวะเนี่ย บรรลุธรรมนะครับพี่น้อง ผมไม่ ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าหมดหรือยังนะฮะ เดี๋ยวเช็คก่อนนะฮะ สักครู่ เฮ้ย ประตูผมปิดหมดยังวะ ถ้าปิดไม่หมดนี่มีชิบหายนะเนี่ย ผมว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ โอ้ พระเจ้าช่วยนะฮะ มันยอดมากจริงๆ ขนมปังวางไว้ตรงนี้นะครับ ถามก่อนนะว่า อันนี้คือวิธีการทำอย่างประหยัดงบนะฮะ นะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายๆครับ แค่กดปุ่มปึ๊บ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  ผมว่าเปลี่ยนเป็น pressure plate ดีกว่าวะ นะนะ เปลี่ยนเป็น pressure plate ดีกว่า นะครับ อันนี้เป็นเมลอนนะฮะ วิธีการก็ง่ายๆครับ เราเอาเมลอนที่เราปลูกได้ทั้งหมดนะครับ เฉพาะชุดที่เต็มแล้วเท่านั้นนะ ชุดไหนยังไม่เต็มผมจะไม่เอามาร่วมนะฮะ ก็อย่างที่ว่าไปตอนนี้ผมอาหารกินบริบูรณ์แล้วก็ไม่รู้จะไปทำหาอะไรอีกแล้วนะฮะ เมลอนนะฮะ เมลอนน้อยกว่าแตงโมอีกเว้ย เอ้ย ไม่ใช่ เมลอนน้อยกว่าขนมปังอีกเว้ย <laughs> นะครับ ตอนนี้เราก็เอามาใส่ไว้ในนี้เลย ผมเปลี่ยนระบบดีกว่า นะครับ เพราะว่ามันเผา เออใช่ ผมต้องทำ dispenser สำหรับมันเผาอีกอันนึง แต่ไม่ดีกว่า เปลืองนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะ เอาหาของ เออ ไม่ใช่ เอา เอาไม้มา เอา wood มานะครับ นี่นะฮะ ได้ oak wood plank มาแล้วนะฮะ วิธีการทำ pressure plate ก็ง่ายมากครับ วางไว้สองอันนี้แบบนี้นะฮะ เราก็จะได้ pressure plate นะฮะ
หนูจะให้ม่าซื้อข้าวบ้านป้าเข้ามาหรือว่าหนูจะออกไปกิน
ผมไปทานเองดีกว่า
อืม
นะครับ อย่างที่ว่าไปนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย นะครับ ผมก็ไม่รู้ผมอยู่ได้ไงเดี๋ยวไม่กินข้าวนะครับ เดี๋ยวผมก็ออกไปกินแล้วนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ผมกำลังมันนะ ตื่นเต้นกับ วันหยุดนะครับ ก็โอเคนะ เราก็มาเล่นกันสนุกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวด่านต่อไปมีแน่ครับสำหรับการล่า Nether คราวนี้เราจะไปล่ากันยาวนะครับ โอ้หยิบผิดนะฮะ อ้อ pressure plate นะฮะ คราฟกันเปลืองไม้เลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้นะฮะ สมมติ อ่ะ ผมทดสอบก่อนละกัน เอ้า กวนนะเนี่ย
เดี๋ยวม่ามานะ
ครับครับ
เอาบัวลอยไปแจกเขาก่อน
เออกวนนะเนี่ย ผมว่าว่าเราต้องใช้ redstone เสร็จแล้วล่ะ เปลืองชิบหายเลย เอ้า โอ้กวนโอ้ย เฮ้ย เวรกรรมจริงๆนะฮะ ถ้าจะใช้ pressure plate นะฮะ เราก็ต้อง อืม เอาไงดีวะ เอาไงดีวะกับ pressure plate เนี่ย ความจริงก็ถ่ายสดนะ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะฮะ เอา เนี่ย ตึ๊บ ตึ๊บ อ้าวหมด ถ้าวางงี้ปุ๊บ เหยียบปุ๊บ ไม่ได้อีกนะฮะ เดี๋ยวต้องไปเอา redstone มาเพิ่มนะฮะ ไม่ต้องแล้วดีไหม อ๋อ เอา cobblestone ออก โอ้กล่องออกเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะ สมมติเราเอา dispenser มาอย่างนี้ ไม่ต้องทำให้มันสูงกว่าพื้นดินแล้วล่ะ สมมติ เออ ระบบแบบนี้ง่ายกว่าเว้ย นะฮะ แตกออกมา โอเค นะครับ นี่คือวิธีการทำระบบอย่างง่ายๆนะฮะ ปั๊มอาหารกันอย่างสุดแนวนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราเอาขนมปังที่เหลือนี่ออกไปนะฮะ เอ้า โอ้ เอ้า เมื่อกี้หกสิบสี่โอเคหกสิบสี่ครบนะฮะ โอ้ เกือบเหยียบไปแล้วนะเนี่ย Baked potato ผมอยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นั่นเองนะฮะ ไปวางไว้สไกลกว่าเพื่อนเลยนะฮะ ทุบทุบทิ้ง ทุบทิ้งนะครับ อันนี้ระวังให้ดีนะ baked potato ออกมาพรวดแตกนะครับ นี่นะฮะ พรวดแตกกันเลยทีเดียวนะฮะ ครบเปล่าวะ ไม่ครบนี่ชิบหายนะเนี่ย อ๋อ ครบนะฮะ ไอเราก็โง่อยู่ตั้งนานนะว่าทำไมมันทำไม่ได้นะฮะ นะครับ วาง pressure plate นะฮะ ปึ๊บ อันนี้ถ้ามันสูงกว่าปกติก็ถือว่าทำตกแต่งไปแล้วกันเนาะ เอา เนี่ย ตบนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ หยิบออกมาใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ทุบตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะ อ๋อ โอเคนะฮะ วันนี้ก็จบแล้วนะสำหรับเครื่องทำปั่น เครื่อง เครื่องแจกอาหารนะครับ นะครับ สำหรับเครื่องแจกอาหารวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ